สวัสดีค่ะชื่อชินาค่ะมาพบกับช่องชินาพาเพลิน วันนี้เราก็จะเข้ามาเหมือนเดิมเนาะก็คือที่นี่นะเข้าไปในนี้นะ เราก็จะบอกเนาะว่ามีของอะไรใหม่ๆบ้าง นี่กระเป๋าเรา ของใหม่ก็คือมีถังขยะนะคะแล้วก็จะมีพวกกุญแจวางไว้ตรงนี้เนาะ เห็นหรือเปล่า นี่นะคะกุญแจทุกด้านเลย นะคะ ตรงนี้ก็มี ที่มีใหม่ก็มีอีกนะคะจะเป็นชุด อันนี้ชุดวันนี้แล้วก็ชุดนอนของวันนี้แล้วก็ชุดเที่ยวของพรุ่งนี้แล้วก็ชุด นอนของพรุ่งนี้แล้วก็ชุดว่ายน้ำชุดหนึ่ง แล้วก็ ที่มีใหม่นะคะก็คือเจลล้างมือ 70% กลิ่นก็จะเหมือนผ้าเปียกหอมมากเลยค่ะ เสียงก็จะดังเพราะว่าทำบ้านนะคะก็ขอไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ไปดูช่องเราเยอะๆนะคะ กดไลค์ด้วยบ๊ายบาย